บ้านเกิดของดนตรีประสานเสียง เยอรมนี เมืองเล็กๆในเขตบาวาเรีย บาโกเดดอร์ฟ มีการแข่งขันเกิดขึ้นในทางด้านศิลปะการแสดงและดนตรี ของวงประสานเสียง ที่จัดว่าเป็น10อันดับแรกของโลก เวทีการแข่งขันร้องเพลงประสานเสียงนานาชาติมาโคเดดอร์ฟ เวทีอันดับหนึ่งของโลกกับธงชาติเกาหลี เมื่อ 15 ปีที่แล้ว 10 กว่าคนที่รวมตัวกันอยู่ในห้องซ้อมเล็กๆ ไม่มีคอนดักเตอร์ เป็นวงประสานเสียงมือหัดใหม่ แต่พวกเขามีชื่อที่แปลกกับความฝันที่พิเศษ พวกเราร้องเพลงด้วยจิตใจที่ขอบคุณ เพราะฉะนั้นชื่อวงของเราจึงเป็น Gracias Gracias แปลว่าขอบคุณ เป็นวงดนตรีประสานเสียงที่ไม่มีความสามารถ แต่พวกเรามีความฝันที่ใหญ่โต พวกเราเป็นวงประสานเสียงอันดับหนึ่งของโลกครับ ความฝันของพวกเราที่เริ่มต้นด้วยแบบนี้ พวกเรามีความบกพร่องเยอะมากครับ แต่สิ่งที่มันยากลำบากสำหรับพวกเรา ก็คือตัวเราเองที่ไม่เชื่อในความฝัน นั่นเป็นการต่อสู้ที่สำคัญมากๆสำหรับพวกเรา พวกเราได้เจอกับคุณครู ที่มีความฝันเช่นเดียวกับเรา และพวกเราสามารถที่จะก้าวไปอย่างมีกำลังกับเขา ในปี 2015 เดือนพฤษภาคม เวทีการแข่งขันองค์ประสานเสียงนานาชาติมาโคเดดอร์ฟ ความอัศจรรย์ของวงประสานเสียงจากเกาหลี ที่ไม่มีใครคาดคิด
That even higher on this part of the list is Gracias.
รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง พวกเราเป็นคนที่เชื่อในกำลังของดนตรีครับ ถ้าหากวันนี้ มีใครที่ฟังบทเพลงของเรา แล้วมีความสุข มีความปิติยินดีในจิตใจ ไม่ว่าที่นั่นเป็นที่ไหน พวกเราก็จะไปร้องเพลงในที่นั่น วงประสานเสียงกราเชียส